โรงเรียนบ้านหนองขุ่น ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลวาริน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี บนเนื้อที่ 9 ไร่ 2 ตารางวา ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 90 คน ข้าราชการครู 9 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนางสาวสมพรแก้วกึงกลม ผู้อำนวยการโรงเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์การพัฒนาการศึกษาดังนี้ วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านหนองขุ่น องค์กรแห่งการเรียนรู้มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ สร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและปลอดภัย ในวิถีแห่งศตวรรษที่ 21 ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม เอกลักษณ์โรงเรียนนวัตกรรมงานประดิษฐ์ อัตลักษณ์ ความรู้คู่คุณธรรม ผู้นำงานประดิษฐ์มีจิตอาสา การบริหารการศึกษาตามกรอบนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเป้าหมายเพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในสังคม โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชน ขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติโดยใช้นวัตกรรมหนองขุ่นโมเดล การบริหารงานการศึกษาแบ่งเป็น 4 กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะครู เพื่อวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตร และประยุกต์ใช้หลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักสูตร 2 ระดับ คือ หลักสูตรสถานศึกษาประถมวัยฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2567 ตามหลักสูตรการศึกษาประถมวัย พุทธศักราช 2560 และหลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช 2567 โรงเรียนนำร่องการดำเนินงานพื้นที่นวัตกรรม การศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีความเป็นไทย ความเป็นพลเมืองดีของชาติ การดำรงชีวิตและการประกอบอาชีพ ตลอดจนการศึกษาต่อ โดยการจัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสอดคล้องกับความสามารถ ความถนัดหรือความสนใจของผู้เรียน และสภาพภูมิสังคม กลุ่มบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ 5 ปี แผนปฏิบัติการ ประจำปีการศึกษา 2567 จัดทำรายละเอียดของแผนงานงบประมาณ แผนงานโครงการที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา และตามนโยบายจุดเน้นของต้นสังกัด ครอบคลุมงานงบประมาณของสถานศึกษา มีคำสั่งมอบหมายงาน และคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานเพื่อให้มีระบบ และการดำเนินงานตามระบบ การจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ และเป็นปัจจุบัน กลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการจัดทำแผนอัตรากำลัง มีการกำหนดมาตรฐานภาระงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาความรู้ ทักษะและคุณลักษณะของบุคลากรให้เหมาะสมกับมาตรฐานและภาระงาน มีการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลได้ผลเป็นที่ประจักษ์ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่เหมาะสม สนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความต้องการ ความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ติดตาม ประเมินผล การพัฒนาและนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติงานในหน้าที่ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ กลุ่มบริหารงานทั่วไป บริหารการจัดกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศ สมบูรณ์ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ให้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนทุกขั้นตอน ให้เหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา บริหารการจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศในห้องเรียน โรงเรียนบริหารการจัดการอาคารสถานที่ใช้ประโยชน์เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เสริมสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียนปลอดภัย อยู่อย่างมีความสุข และเอื้อต่อการเรียนของผู้เรียน
ตบชับ ข้างชับ ตบชับ กล่าวพร้อมกัน
ในการบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองขุ่นได้ให้ความสำคัญในการพัฒนานักเรียนให้เป็นพลเมืองดี มีความเก่งรอบด้าน มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพ และเป็นคนที่จะเตรียมพร้อมเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 โดยมีผลสำเร็จในการดำเนินงานดังนี้ ระดับสถานศึกษาผ่านการประเมิน บ้านวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยรอบที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองขุ่น ได้เป็นโรงเรียนคุณธรรม2ดาว และสถานศึกษาสีขาว รางวัลคุณครูดีเด่น ของโรงเรียนบ้านหนองขุ่น คุณครูจิมรอนคูณทา รับรางวัลเชิดชูเกียรติครุสดุดี ในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด ปี 2565 ครูดีในดวงใจประจำปีการศึกษา 2565 คุณครูจันทีสำเภา รับรางวัลเชิดชูเกียรติครุสดุดี ในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์ชัด ปี 2566 รางวัลเหรียญทองครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 คุณครูจิรนันท์กอกษัตริย์ ครูดีในดวงใจประจำปี 2564 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถม กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ด้านบริหารการจัดการในชั้นเรียน รับรางวัลอันทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 และครั้งที่ 11 อย่างต่อเนื่อง ผลงานของนักเรียนซึ่งมีความโดดเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านหนองขุ่น และเป็นที่ได้ยอมรับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ในการนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมของนักเรียน เข้าเป็นตัวแทนการแข่งขันในระดับชาติอย่างต่อเนื่องทุกๆปี อาทิเช่น การแข่งขันประติมากรรมนูนต่ำ นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 ได้รับเหรียญทองในระดับชาติ การแข่งขันประติมากรรมนูนสูง นักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันสร้างภาพปะติด นักเรียนชั้นป.4 ถึงป.6 เข้าเป็นตัวแทนการแข่งขันเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ของนักเรียนเรียนรวมป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ และการแข่งขันประดิษฐ์ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ของนักเรียนเรียนรวม ชั้นป.1 ถึงป.6 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติอย่างต่อเนื่องมาหลายๆปี โรงเรียนบ้านหนองขุ่นขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ และโรงเรียนบ้านหนองขุ่นขอจบการนำเสนอโรงเรียนต้นแบบขนาดเล็ก ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ